รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เสนอ บันทึกเมืองไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะบันทึกเมืองไทยของเรานะคะยังอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ภาคอีสานนะคะเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าค้นหาค่ะถ้าไม่มาเยือนเราจะไม่รู้เลยนะคะว่าอีสานบ้านเฮาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ลุ่มลึกมากค่ะ และที่นี่ก็คือสิมวัดป่าเลไลค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวมาควรจะไปชม
ค่ะ
คือสิมโบราณโบสถ์โบราณที่สร้างไว้ในอดีตนะครับ ซึ่งก็จะมีองค์ประกอบที่ที่ อาจจะคล้ายๆโบสถ์โบราณในปัจจุบัน แต่ว่าก็จะมีการ โดยเฉพาะเรื่องของการวาดภาพหรือรูปแต้มหรือภาพวาดบนผนังโบสถ์
ค่ะ อืม
นี่จะเป็นภาพเรื่องของพระเวสสันดรบ้างเป็นเรื่องของนิยายปรัมปราพื้นบ้านบ้าง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะถูกเรียกว่าถูกถอดแบบนะครับ
ค่ะ
เอามาเป็น ประกอบเรื่องหุ่นหุ่นกระติบนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเด็กเด็กๆในพื้นที่ก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าเรื่องของละครชาดก
ค่ะ
พระเวสสันดรต่างๆเรื่องของ สังสินไซอันนี้พูดตามภาษาชาวบ้านก็นะครับ
อืม คืออะไรคะ
อย่างเงี้ยก็คือนิยายโบราณ
<chuckles> อ๋อ
เรื่องสังสินชัยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ภาษาก็เรียกสังสินไซเด้ออย่างนี้นะฮะก็เรียนรู้จากเรื่องราวต่างๆนี่นำมาใช้นะครับในชีวิตประจำวันของเขา
สังสินชัย อ๋อ ค่ะ ไม่ไกลกันคือสิมวัดโพธารามที่เก่าแก่และสวยงาม มีรูปแต้มหรือภาพเขียนสีโบราณที่งดงาม และได้ออกมาโลดแล่น เป็นการแสดงหนังบักตื้อหรือหนังตะลุงอีสาน เราเริ่มประทับใจจังหวัดมหาสารคามมากขึ้นเรื่อยๆ เราจึงออกเดินทางกันต่อไปค่ะ ไม่นานเราก็มาถึงบ้านดงน้อยที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้อย่างน่าชื่นชม และเป็นหมู่บ้านรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะมาท่องเที่ยวแบบปลอดภัยด้วยการเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
มีพี่น้องเรามามาเยือนนะครับต้อนรับซึ่งก็จะแต่งชุดพื้นถิ่นนะครับเป็นชุดพื้นถิ่นของหมู่บ้านของพวกเราให้พ่อปู่แสนตึงน้ำเบิงน้ำแย่งนั่งรับสมรักษาตลอดการเดินทางตลอดการประกอบสัมมาอาชีพหรือทำหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพ่อใหญ่แสนตึงน้ำเบิงน้ำแย่งเด้อสาธุ
ค่ะ
อ้าวปลูกต้นไม้ครับ
เดี๋ยวนะ รู้สึกดีมากเลยที่ได้มาปลูกต้นไม้นะคะ
ครับผม
สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับผืนแผ่นดินไทยค่ะเข้า
ครับผม
เอ่อ กับเรื่องราวของความเป็นอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ
วิถีชุมชนเราก็จะพึ่งพาหลักของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่านได้พระราชทานมา
ค่ะ
จากที่เราทำเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็มาเติมเต็มโดยขบวนการที่เราเอาศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่น
ค่ะ
มาประยุกต์ใช้กับลูกกับหลานการบวชป่านะครับเราจะนิมนต์พระคุณเจ้ามาประกอบพิธีทำพิธีอนุรักษ์ไว้ก็เหมือนกับว่าไม้ต้นนี้เราได้ส่งมอบให้เป็นสมบัติของทางพระพุทธศาสนาแล้วป่าไผ่นี้เป็นอาหารหลักของคนในชุมชนผม
อ๋อ ได้เวลากินแล้วนะคะค่ะ
ครับผมครับครับ
เวลาที่ชอบที่สุด <laughs> ที่นี่ก็คือกู่สันตรัตน์นะคะ หรือว่าโรคยาสาร เรียกง่ายๆว่าเป็นโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
ปราสาทสี่เหลี่ยมสร้างด้วยศิลาแลง มีซุ้มประตูทางเข้าที่เรียกว่าโคปุระ มีแผ่นทับหลังเหนือประตู เสาทำด้วยหินทราย มีสระน้ำหรือที่เรียกว่าบาราย ลักษณะทั้งหมดนี้คือศิลปะปราสาทแบบขอม เราเดินทางต่อไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง และถูกจัดส่งไปร่วมพระราชพิธี บรมราชาภิเษก รัชกาลที่เจ็ด และพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ของรัชกาลที่เก้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมถึงพระราชพิธี พระบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่สิบ
และบริเวณนี้นะคะก็คือจุดค้นพบสถูปที่เก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
เมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ
ได้รับความรู้มากมายจากทริปรถไถนากับชาวบ้านบ้านดงน้อยแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปบันทึกความยิ่งใหญ่ขององค์พระบรมธาตุนาดูนกันค่ะ
จังหวัดสารคามเนี่ยเป็นแหล่งโบราณสถานนะครับเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณเชื่อกันว่าบางพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอนาดูนในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณ
ค่ะ
ก็ชื่อว่าเมืองจำปาสีโดยเฉพาะพระบรมธาตุซึ่งก็ได้นำมามาบรรจุไว้ในพระบรมธาตุนาดูนที่หลายๆท่านรู้จักก็เป็นแหล่ง
อืม
เรียกว่าเคารพสักการะของชาวอีสานจนได้ชื่อว่าเป็นพุทธมณฑลอีสาน
พระธาตุนาดูนควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมอย่างยิ่ง เป็นศิลปะที่หลอมรวมความศรัทธาและฝีมือช่างทางพุทธศิลป์ที่บ่งบอกถึงสถาปัตยกรรมล้ำค่าของพุทธมณฑลแห่งอีสาน เป็นความสมบูรณ์แบบของการพักใจ พักกาย และเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์และความรุ่งเรืองของพุทธศาสนา
ในบริเวณเดียวกันกับองค์พระบรมธาตุนาดูนยังมีสวนรุกขชาติ ซึ่งเป็นสวนสมุนไพรที่มีคุณค่าอีกด้วยค่ะ
สวนรุกขชาติเต็มไปด้วยพันไม้และสมุนไพรหายากนานาชนิด นอกจากความสวยงามร่มรื่นแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่สำคัญด้วย
ดีมากมายเลยจริงๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่มีความงดงามทั้งทางด้านสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม ภูมิปัญญา งานฝีมือ รวมถึงโบราณสถานที่สวยงามค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาเยือนจังหวัดมหาสารคามต้องแวะมานะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆค่ะ พบกันใหม่นะคะกับสกู๊ปพิเศษบันทึกเมืองไทยทางททบห้าค่ะ เพราะว่าทุกที่มีเรื่องราวนะคะ เราจึงไม่หยุดที่จะออกเดินทางค้นหาเรื่องราวดีๆทั่วประเทศไทยมาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อีสานนี่มี ยี่สิบ จังหวัดมหาสารคามนี่อยู่ตรงกลางเราได้ฉายาแล้วกันว่าสรีอีสาน
ค่ะ
นะครับคือ เป็นศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์นะฮะเราอยู่ในกลุ่มของร้อยแก่นสารสินในกลุ่มจังหวัดพวกนี้นะครับท่านจะได้มาสัมผัสความเรียบง่ายนะครับการอยู่แบบที่ว่าชิลๆแล้วกันนะครับ
<laughs> นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นผลิตภัณฑ์จากต้นยางนานะคะเขาบอกว่าเป็นสบู่ที่ใช้แล้วแบบน่าจะนวลจะเนียนนะคะ สบู่ยางนาค่ะ
สอง สาม อ้าวเข้ามาเลยวืบเอาอีก
ยายทำไมบึ้งจังล่ะ
เอาอีก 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 เอาอีก
ยิ้มเลย
เอาแรงๆสนุกดี อ๋อ มันสนุกอย่างนี้นี่เองเนาะ เสียดายนะต้องเว้นระยะห่างมันยังมานั่งกับพี่เนาะสองคน
ถูกไปเลยถูกไปเลย
วืบ
Firang Studio. Save energy, save the world.